สวัสดีครับ เมื่อวานนี้มีโอกาสไป เบิ่งการซ้อมใหญ่ของอบต.หนองแวงครับ เพิ่นกับพากันซ้อมอยู่เวทีนี่แหละครับเวทีกลาง เวทีกลางนี่มือสำหรับมื้อแลงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดลอยกระทงนี่ก็สิ พูดกับดอกอ้อทุ่งทองครับ อันนี้ทีมงานอบต.เพิ่นกำลังที่ เตรียมขึ้นแสดงครับ ท่านปอมีครับเยี่ยม อันนี้ก็ท่านนายกนะครับท่านนิยมอยู่ห้าสิบนะครับกำลังติดตรวจบริเวณหน้าเวทีครับควบคุมการแสดงต่างๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งหม่องที่จัดรำวงครับ จัดรำวงกันอยู่หม่องนี้แหละครับอยู่หม่องนี้แหละครับ คำว่ามิวสิกครับแรง อันนี้เป็นสถานที่เช็คอินถ่ายรูปครับของพี่น้องที่มาในงานครับถ่ายรูปกัน อย่างงามเลยครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งจุดเช็คอินอีกหม่องนึงครับ ที่เฮาเข้ามาทางถนนหน้าอบต.นะครับ ก็สิมาพบกับจุดแรกเลยครับคือจุดนี้แหละครับจุดเช็คอินนี่ครับเช็คอิน ลอยกระทงโคมทุ่งนี่แหละครับอบต.หนองแวงนี่คือถนนหน้าอบต.หนองแวงครับ กลับเข้ามาด้านในครับ พี่น้องก็มาหลายเลยครับเมื่อคืนนี้ นี่แหละครับบริเวณจัด รำวงย้อนยุคอยู่นี่แหละครับ อันนี้มีการทดสอบเสียงครับร้องเพลงครับจากนักร้อง ในอบต.หนองแวงนะครับนี่ก็คือสาวๆอบต.หนองแวงครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องเปิดงานครับนี่คือท่าน้ำสำหรับเปิดงานแรงครับท่านผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นจะเปิดงานอยู่นี่แหละครับแรงครับ ท่าน้ำอบต.หนองแวง บริเวณสองขอบข้างก็สิไฟประดับครับอย่างสวยงามเลยครับ ย้ำอีกจักหน่อยก็สิแม่น จุดเช็คอินครับนี่ลอยกระทง จุดเช็คอิน เสร็จแล้วพี่น้องไปถ่ายรูปกับกระทงใหญ่นี่ครับ พี่น้องมาจากสถานที่ต่างๆครับมาเที่ยวชมกันให้ได้ครับอยู่อบต.หนองแวงครับ นี่คือด้านนอกครับด้านกำลังที่ยาวไปด้านนอกครับ อันนี้อวยกลับขึ้นมาด้านในอีกบ้างครับอวยมาด้านในก็สิเป็นประมาณนี้ครับ คนก็กำลังสิมาเที่ยวหลายครับอันนี้กระทงเพิ่น เอาไว้ให้คนเบิ่งนะครับจุดไว้สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ